สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับจะมีไดโนเสาร์มาวิ่งแข่งกันครับ แล้วก็มีผู้ชมดูการวิ่งแข่งนี้หลายตัวเลยนะครับ มีทั้งไดโนเสาร์แล้วก็ฝูงสัตว์ นี่ครับมาเริ่มแข่งกันเลยดีกว่า เริ่มจากเจ้ามังกรเจ้าคอยาวและเจ้าตัวมีครีบนะครับ มีผู้เข้าแข่งขันสามตัวด้วยกัน มาดูกันครับ วันนี้จะแข่งกันในบริเวณในสวนผลไม้นะครับ ซึ่งมีหญ้ารก นี่ครับจะสังเกตว่าไดโนเสาร์ของเรา ไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้เลยนะครับ นี่ครับติดหญ้านะครับขอขยับนิดนึงนี่ตรงนี้เราจะมองเราจะเห็นแล้วนะครับว่าใช้หญ้าสูงสูงพื้นดินไม่สม่ำเสมอเนี่ยไดโนเสาร์พวกนี้ก็จะเดินลำบากนะครับ อีกสองตัวเดินไปแล้วครับตัวตัวมังกรล้มไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนี่ปลุกปลุกมันขึ้นมาหน่อยนะครับไอ้พวกที่อยู่ข้างหลังก็มองกันตาละห้อยเลยครับว่าพวกนี้มันทำอะไรกัน นี่ให้เจ้าตัวมีครีบกระโดดไปข้างหน้าก่อนเลยครับอ่าเจ้าตัวคอยาวล้มแล้วครับสงสัยคอหนักเกินนี่ระวังเสืองาบนะครับนี่เสือกับสิงโตจะกระโดดไปกัดแล้วเจ้ามังกรก็เดินตามมาติดๆนะครับนี่เดินไม่ไปแล้วสงสัยกลัวเสือกับสิงโตนะครับเจ้าตัวคอยาวก็หยุดไปเลยส่วนเจ้าตัวมีครีบนะครับเนี่ยเดินไม่ไปแล้วสงสัยแข้งขาอ่อนไปแล้วต้องต้องต้องให้เขาหลีกหลีกสิงโตหน่อยนะครับรู้สึกจะไม่กล้าเดินครับอยู่เข้าใกล้สิงโตกับเสือนี่เจ้ามังกรมันไม่กลัวอะไรนะครับเดินชนตูดไปแล้วนี่นะครับเดินไม่ไปแล้วครับติดคอหญ้านี่เองโอ้ขาขาขาไดโนเสาร์ของเราสั้นเกินไปนะครับเอาล้มอีกแล้วโอ้สงสัยกลัวพวกที่อยู่ข้างหลังจนแข้งขาอ่อนกันไปแล้วนะครับอ่าเอาหันเดินเข้ามาแล้วกันแต่พอเดินหนีแล้วเดินไวเชียวนี่เจ้ามังกรติดไปแล้วนะครับทุกตัวติดกอหญ้าหมดแล้วพื้นไม่สม่ำเสมอไม่เรียบเนี่ยมีปัญหาต่อการเดินนะครับนี่ดูว่าตัวไหนจะเดินไปข้างหน้าได้ก่อนกันเจ้ามังกรต้องยกออกมาแล้วครับเนี่ยนี่ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเราได้ข้อสรุปแล้วว่ามันเดินบนพื้นหญ้าจะเดินได้ลำบากมากนะครับครับเดี๋ยวมีครั้งหน้าเราจะมารีวิวกันต่อไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ